สวัสดีครับท่านผู้ชมครับมื้อนี้นะครับก็ จะพามาอัปเดตนะครับมาเว้าเรียงราคามันนะครับเริ่มต้น ปี67นะครับ วันที่1ผ่านมาแล้วนะครับผม หลังปีใหม่ผ่านมานะครับราคามันเป็นจังไดนะครับผม เฮาอ้างอิงนะครับหรือว่าเฮามองนะครับของปีที่ผ่านมา เริ่มต้นปี66นะครับเริ่มต้นปี66ตามร้านทั่วไปยังซื้ออยู่ราคา2บาทกว่าๆนะครับผมการสตาร์ทแต่ว่าเริ่มต้นปี67ปีนี้นะครับ ร้านทั่วไปนะครับเกือบเต็ม 100% ยังซื้อในราคานะครับ ขั้นต่ำอยู่3บาทอยู่นะครับผม ขั้นต่ำอยู่3บาทกว่านะครับตามร้านทั่วไปนะครับตามร้านนะครับบ่แม่นโรงงานนะครับตามร้านทั่วไปที่รับซื้อในหมู่บ้านนะครับหรือว่าในอำเภอนะครับผมก็เป็นสัญญาณที่ดีนะครับพี่น้องเป็นสัญญาณที่ดี เพราะว่าเริ่มต้นฤดูกาลใหม่นะครับเริ่มต้นปี67ถือว่านะครับพี่น้องถือว่านะครับราคามันนี่ถือว่าดีนะครับถือว่าดี สำหรับ ชาวสวนกลุ่มที่ปลูกมันสำปะหลังนะครับผมเริ่มต้นปี67นะครับ ราคาตามร้านทั่วไปอยู่3บาทกว่าก็ถือว่าสุดยอดแล้วครับพี่น้องนะครับผม แล้วนะครับแล้ว ต่อไปนี่นะครับ ก่อน เมษานี่นะครับผมเฮามาลุ้นกันว่านะครับโรงงานใหญ่นะครับโรงงานใหญ่โรงงานที่เพิ่นรับซื้อในราคาที่สูงที่แพงยืนอยู่4บาทกว่าอยู่เดี๋ยวนี้นะครับผม ปีที่ผ่านมา66นี่นะครับก่อนจะขึ้นปีใหม่นี่ เพิ่นยังซื้อในราคา ของโรงงานใหญ่นี่เพิ่นซื้อในราคาที่4บาท50นะครับ วัดเปอร์เซ็นต์แปลง 30% นะครับ แล้วนะครับหลังจากเริ่มต้นปี67นะครับเริ่มต้นปี67เฮามาลุ้นกันว่าโรงงานใหญ่เพิ่นจะ รับซื้อ ในราคาที่ สูงถึง5บาทบอนะครับผมผู้ที่นำไปขายในโรงงานใหญ่หรือว่าผู้ที่อยู่ใกล้โรงงานนะครับผมผู้ที่อยู่ใกล้โรงงานนะครับ ว่าเพิ่นจะทะลุถึง5บาทบอนะครับผมอันนี้ก็ เป็นการคาดคะเนไว้นะครับแต่ว่าก็ถือว่าอยู่ในจุดที่สูงสุดของ ทุกๆปีที่ผ่านมาครับปีที่แล้วโรงงานซื้อทะลุถึง4บาท50หรือว่ามากกว่านั้นนะครับผมเพราะว่าราคามันมีขึ้นมีลง มีถอยนะครับ มีพุ่งขึ้นนะครับมันก็ขึ้นอยู่กับโรงงานที่เพิ่นตั้ง ราคาและกับเปอร์เซ็นต์แปลงของพี่น้องเกษตรกรที่นำไปขายนำนะครับผมแล้วนะครับตามร้านทั่วไปนะครับ ตามร้านทั่วไปซื้อในราคาที่สูง นะครับซื้อในราคาที่สูง สูงนี่ก็หมายความว่าสูง เกินทะลุ3บาทนะครับเกินทะลุ3บาทบางหม่องจะบ่เคยถึง3บาทนะครับ ปีที่แล้วปีก่อนที่ผ่านมานะครับปี65นะครับปี65นี่บ่เคยเห็นบ่เคยพอ อยากขายให้มันได้ราคาตามร้านทั่วไปนี่ซื้อในราคา3บาท ก็บ่ถึงนะครับลุ้นกัน แค่2บาทกว่าๆนะครับ2บาทกว่าๆ2บาท70 80ทะลุขึ้นมา2บาท90นะครับ ปี66ที่ผ่านมานะครับทะลุถึง3บาทกว่าไปเลยนะครับผมตามร้านทั่วไปนะครับพี่น้อง แต่ว่าปี67นะครับเริ่มต้นปี67แล้วฤดูกาลใหม่นะครับ ช่วงหลังนี้นะครับหลังปีใหม่ไปนี่นะครับมันนะครับ ที่ยังพี่น้องยังไม่ทันได้ถอนถือว่าครบขวบแล้ว7เดือน8เดือน9เดือนหรือว่าจะครบ1ปีเต็มพอดี เปอร์เซ็นต์แป้งสูง แล้วก็ครบขวบในการถอนนะครับผม แล้วนะครับ มาลุ้นกันว่า ตามร้านทั่วไปจะทะลุถึง4บาทบ่นะครับผมจะทะลุถึง4บาทบ่บางหม่อง3บาท90บางหม่อง3บาท70บางพื้นที่3บาท4ยังทะลุ3บาทอยู่นะครับตามร้านทั่วไปถือว่าสูงนะครับถือว่าสูง กลุ่มเกษตรกรผู้ที่ ปลูกมันขายเฮ็ดสวนมัน จะรู้นะครับจะรู้ว่าราคามันนะครับทะลุ3บาทนี่ถือว่าสูง นะครับผมถือว่าสูงแล้ว เฮามาลุ้นกันว่าหลังนะครับต่อไปนี่นะครับต่อไปนี่ว่าจะทะลุถึง4บาทบ่ตามร้านทั่วไปที่ซื้อ เฮามาลุ้นให้โรงงานนะครับขึ้นถึง5บาทถ้าโรงงานใหญ่ทะลุซื้อถึง5บาทนะครับ ตามร้านทั่วไปอาจจะทะลุถึง4บาทกว่านะครับพี่น้องตามร้านนะครับตามร้านที่เพิ่นรับซื้อตามหมู่บ้านเพราะว่าพี่น้องบางคนนะครับอาจจะอยู่แดนไกลอาจจะอยู่ไกลนะครับไกลโรงงานบ่สามารถจะเอาไปขายได้ เฮาแก่ขนใส่รถ อีแตนรถการเกษตรของเฮาไปขายตามร้านทั่วไปได้ทะลุ3บาทกว่าก็ถือว่าสุดยอดครับพี่น้องถือว่าสุดยอดนะครับปีนี้เริ่มต้นเป็นฤดูกาลใหม่นะครับเริ่มต้นฤดูกาลนะครับ ปี67เป็นสัญญาณที่ดีนะครับราคา3บาทกว่าครับพี่น้อง ราคายังยืนอยู่3บาทกว่านี่ถือว่าสุดยอดแล้วนะครับพี่น้องถือว่าสุดยอดแล้วนะครับเฮามาลุ้นกันว่า มันไฮ่นาที่เฮาปลูกกันนะครับ ว่าจะขายได้ในราคาที่3บาทกว่าคือกันกับมันปีเฮาบ่นะครับเฮามาลุ้นกันว่าราคามันจะสูงมันจะพยุงไว้ราคา3บาทบ่นะครับมีนาเมษาเฮาก็สิฮู้นะครับแต่ว่าผมว่าน่าจะขายได้ในราคา3บาทนะครับมันไฮ่นาเฮาก็ได้ นะครับ ดูแลดีๆครับพี่น้องดูแลดีๆนะครับก็ขอให้ พี่น้องนะครับได้ผลผลิตหลายๆนะครับได้ผลผลิตสูงๆนะครับแล้วก็ ขอให้มีความสุขความเจริญนะครับในหลังปีใหม่นี้นะครับเริ่มต้นฤดูกาลใหม่ก็ขอให้ทุกคนร่ำๆรวยๆสุขผู้ทุกคนนะครับครับผมคลิปนี้ก็ ขอโจยเพียงซ้ำนี้ครับเจอกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีครับ